ครับ
อืม
อยู่
รถถังกลางคนเดียวไม่ค่อยน่ากลัวมั้ง
มันถึงช่วงรายการนาริวหมด โอ้
โอ้ยพี่เดี๋ยวผมมัน
อืม
เราควรเข้าไปตรงปู่แล้วไปฟาร์มมันหรือไม่ก็ไปวงกตสอง เดี๋ยวก็จะไปวงกตสองเพราะว่ามันมัน drop นาริซิเวอร์ด้วยตอนนี้ไม่มีนาริซิเวอร์สำหรับทำนาริโกแล้ว หมดทุกอย่าง
เก้าสิบกว่า
เข้าเข้าไปรับกล่องกิจกรรมหน้าโง่
มันดันแล้ว ต้องหาที่ดีให้เจอ
ลงดันสนุกคูณสี่แล้วไม่รู้กูเอาแต่นะเอ้ยเอาแต่เซตฟรีนะเซตอื่นไม่เอาไม่ทำ
ที่ดีไม่น่าอยู่ไกลหรอก
สุดแก้
หึ
นั่นไง อืม
ดูดิมันอยู่ตัวเดียวเปล่า
เดี๋ยวเลย
เฮ้ย
อ๋อมีตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง
ต่อ
ของด้วย
อืมแตกเลย อืมอืม
เปลี่ยนมาเห็นโต้มาว่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนหนึ่งแปดสามเล่นแน่ โอเคเก็บ เจ จี อี ร้อยได้ไหม
ไม่ได้พี่มันแข็งเกินมันมาเสริมเกาะมา
ยิงตีตะขาบให้หน่อย เร็วๆ
นะ
โอเคมันยิงละกูขึ้นเลย
อยู่นิ่งๆซะ
เออดีมาก
เออ
เร็วๆๆๆๆๆๆๆ
จบ
มันเมินมันเมิน
มันอาจมากมันอาจเมิน
มันเมินเราไงมันรู้ว่ามันหมุนตามเราไม่ได้
ไงเจ
ไปแล้ว
แล้ว
ไปเลย ไปช่วยรถถัง
ไอ้เองกว่า ผมไปอ้อมมันนะพี่
ก่อนจะเราอะเราไม่เจอเลย
อ้อมไม่ได้
ไม่ไหวบุ
ไม่ก็
ไม่อยากปล่อยให้ทีมยื้อนานเดี๋ยวทีมแพ้ ต้องช่วยหนึ่งแปดสามตัว damage เรา
ทำไมตัวเปล่ามันไม่ขึ้นวะ มันมีแหละ
เมาช่างมัน
เออมี
เห็นไหมอยู่ในสี รอบเดียว เต้นหัวดอย
หืมกินพันห้า เออ
ตัวอะไรอยู่ล่าง เอส แปด เหรอ เดี๋ยวเราลุมลุมลุมเราต้องลุมไปกันคันไม่งั้นแพ้
จบแล้วไอ้แบบ โอ้ยเฮ้ย เอา ต่อได้ต่อทีเม ดูยิงไม่ถึง เฮ้ยไปสิอ้าว
ถ้าจะลุมเมาส์ต้องรีบเก็บเร็วเดี๋ยว เอ็ม ที มันมาตอด
มาแล้วพี่ เอ็ม พี อ่ะ
ไปล่อ เอ ที หกเลย ดูแล้ว
อ้าว
เขาทำอะไรอ่ะ
พี่ถอยก่อนนะ
อืม
ระวังระวังรถถังหน้าคันหนึ่งกำลังมาเมาส์อีกตัวหนึ่ง
เอามีข้างหลังด้วย
วิ่งมาทางไลบี ยิงมาแล้วมาทางไลบีเลย
อืมเหลือสามสิบหก
ถอยถอยถอยหนีไปตั้งลำหนีไปตั้งลำ รอเมาส์มาพลาดเราค่อยวนตูดมัน ไป cap A เลย
โอ้
ไป cap A เลยไป cap A เลยไป cap A เลย
ไปแล้ว
อะไรแบบเนี้ยโอ้
จี จี เรียบร้อยชนะแล้ว โหพี่เอ็มแตกแล้วมั้งหกตัวนะ
เอ็ม เลยเหรอ เวอร์
มั้ง ถ้า damage สูงก็เป็นแน่นอน
อ้าว เออ เอ็ม แตกว่ะ
นั่น
อืม ช่างแม่งกูเอ็มไปแล้วไม่สนใจ